สวัสดีครับ ฟุตบอลคู่หนึ่งฮะที่น้าแมวหยิบมาพูดถึงในวันนี้ครับก็เป็น บอลเติร์กเมนิสถานยูทลีกนะฮะก็คือลีกเยาวชนของเติร์กเมนิสถานนะฮะคู่นี้ครับแข่งขันกัน 18:30 น.ตามเวลาบ้านเรานะฮะในการเจอกันระหว่าง FC อาฮาวเยาวชนนะฮะทีมอันดับ 4 พบกับ อัลตินนะฮะทีมจ่าฝูงครับอัลตินบุกมาได้เปรียบนะฮะยิง 2 ลูกนี่ยังหูขาดเลยฮะต้องยิง 3 ประตูครับผมนั่นเป็นเพราะว่าอัลตินนี่คือจ่าฝูงที่โหดเหี้ยมมากนะ คุณเล่นไป 5 เกมคุณชนะหมดเลยฮะยิงได้ 20 ประตู ไม่เสียสักประตูเลยฮะคือเกมรุกยิงนัดละ 4 ประตูและไม่เคยเสียประตู 5 นัดติดต่อกันครับอาฮาว ยังดูธรรมดานะฮะชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เสียไปแล้ว 9 ประตูโดยเฉพาะ 3 นัดหลังนี่แพ้ไป 2 ครับ ถึงจะเล่นในบ้านดูแล้วก็สู้ไม่ได้นะฮะน้าแมวเชื่อว่าอัลตินครับนับ 1 ปุ๊บเดี๋ยว 2 เดี๋ยว 3 มานะฮะ ก็คู่นี้ฟันธงว่าอัลตินครับจ่าฝูงจะบุกไปชนะ FC อาฮาวเยาวชนครับ 3 ประตูขึ้นไปครับผม